ใส่เหยื่อก็คือเป็นเหยื่อ อาหารปลาดุกพี่น้องอาหารปลาดุกกับห้ำนะครับผมเนี่ยมันผสมกัน เบิ่งครับตัวกุ้งให้ตัวงามครับ กุ้งฝอยถือว่าก็โอเคนะครับ ก็ได้การอยู่ กุ้งงามดีครับสวัสดีครับออนซ่อนลายอีสานบ้านนาพี่น้องมื้อนี้สีผ้ามา ใส่กุ้งหรือว่าดักกุ้งนะครับบริเวณหนองน้ำนี่พี่น้อง โดยเหยื่อล่อมื้อนี้เป็นอาหารปลาดุก นะครับเป็นอาหารปลาดุก แล้วก็เป็นล่ำ นะครับเป็นล่ำ จะผสมใส่น้ำกันนะครับพอดีผมห่อใส่ถุงไว้แล้วนะครับทีนี้นี่ก็จะเป็นผสมระหว่างอาหารปลาดุกกับห้ำ นี่ครับพี่น้อง จะใส่แนวดักกุ้งตัวนี้ครับลงในหนองนี่มีทั้งหมดอยู่10หลัง นะครับผมจะใส่อยู่นี่10หลังหลังจากนั้นตอนเช้าจะมาเบิ่งว่ามันจะได้กุ้งบ่ เดี๋ยวไปหลังแรกครับหลังแรก มีอยู่ มาเบิ่งฮะ อาหารที่เอาใส่อ่ะ เขากินหมดเลยกุ้งกินหมดเลยพี่น้อง
คือได้หลายแท้
นะครับ
เอาได้หลายปานนี้บ่
หลังแรกพี่น้อง <laughs> หลังแรก เบิ่ง
ป๊าดโถ
หลังที่สองครับหลังที่สอง หลังที่สอง อันนี้เป็นเหยื่อปลาดุก ที่ผมใส่กับห้ำนะครับ ใส่ไว้กับห้ำ ต้องเอาออกให้เบิดนะครับถ้าว่านั่นคือหนูมันมากัด เนี่ยเงียยังอยู่ เบิ่งกุ้งสองหลังพี่น้อง สองหลังนี่หลายแล้ว ไป หลังที่สามไปเพิ่งหลังที่สาม หลังที่สาม หลังนี้บ่หลายครับหลังนี้บ่หลาย อย่าให้มันเหลือถ้าเหลือก็หนูมันจะกัด เบิ่งครับ สามหลัง นี่หลังที่สี่
ได้อยู่ได้บอม นี่ตัวกุ้งตัวงามไหมบอม เออได้อยู่บ่หนูนั่น
โอ้นี่มีอยู่ครับ ที่สี่ครับ
เอาหลังนี้คือได้หลาย
หลังนี้เลยหลายอยู่ ที่สี่ หลังที่สี่พี่น้อง เบิ่งครับ อันนี้สี่หลัง เอาเบิ่งหลังที่ห้าครับอันนี้
มีบ่
หลังนี้บ่หลายปานใด อันไหนที่มันมีเฟี้ยงอ่ะเฟี้ยงคือมันมีเข่าดีหน่อยครับ หลังที่ห้า เอ้าเงียไปใส่ โอ้ยเงียกินเบิด กินเบิดเลยตัวนี้ เห็นไหม หลังที่5ไปเบื้องหลังที่6ครับ บ่หลาย หลังที่7
นี่บ่
หลังนี้ก็บ่หลาย
แสดงว่าต้องใส่น้ำตื้นๆ
หลังที่8บ่หลาย8กุ้งสวยขนาดเลยวะ9เอ้ามีลายวะ
ฮะ
หลังสุดท้ายหลังที่10 อันนี้ก็มีอยู่ พี่น้อง10 หลังครับ10 หลังครับ กุ้งไม่ตัวงาม ครับอันนี้คือ แนวดักกุ้งนะพี่น้องแนวดักกุ้งที่ผมเอามาใส่นะครับอยู่หนองสาหนองนี่นะครับเป็นหนองสาของผมนะครับ โดยใส่ เงี้ยก็คือเป็นเงี้ย อาหารปลาดุกพี่น้องอาหารปลาดุกกับห้ำนะครับผมเนี่ยมันผสมกัน เบิ่งครับตัวกุ้งให้ตัวงามครับ กุ้งฝอยถือว่าก็โอเคนะครับ ก็ได้การอยู่ กุ้งงามดีครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝาก กดติดตามพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อรับชมคลิปต่อไป สวัสดีครับ